การปฏิบัตินาฏศิลป์เบื้องต้น เล่มที่1 เรื่อง หนูน้อยเริงร่าลีลาเคลื่อนไหวอิสระ การเคลื่อนไหวร่างกายให้เข้ากับจังหวะขณะอยู่กับที่เป็นการขยับอวัยวะต่างๆของร่างกายให้เคลื่อนไหวเข้ากับจังหวะขณะยืนหรือนั่ง โดยปรบมือโยกตัว ผงกศีรษะให้เข้ากับจังหวะโดยอิสระ ตัวอย่างการฝึกปฏิบัติ ยืนเอียงตัวปรบมือ ยืนตัวตรงแล้วเอียงตัวไปทางซ้ายปรบมือหนึ่งครั้ง เอียงตัวไปทางขวาปรบมือหนึ่งครั้ง ทำสลับกันตามจังหวะ ยืนปรบมือข้างลำตัว ยืนแยกขาแล้วก้มตัวไปทางซ้ายปรบมือข้างลำตัว3ครั้ง ก้มตัวไปทางขวา ปรบมือข้างลำตัว3ครั้ง ทำสลับกันไปมาเข้ากับจังหวะ การเคลื่อนไหวร่างกายให้เข้ากับจังหวะอย่างอิสระโดยเคลื่อนที่เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายให้เคลื่อนที่ออกจากจุดเดิมให้เข้ากับจังหวะโดยการเดินวิ่งหรือกระโดดเป็นต้น ตัวอย่างการฝึกปฏิบัติ เดินก้าวชิดก้าว ยืนตรงก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า1ก้าว ลากเท้าขวามาชิดเท้าซ้ายปรบมือ1ครั้ง แล้วก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า1ก้าวแล้วลากเท้าซ้ายมาชิดเท้าขวาปรบมือ1ครั้ง ทำสลับกันไปเรื่อยๆ กระโดดปรบมือ ยืนตรงให้เท้าชิดกันแล้วกระโดดไปทางซ้ายด้านขวาด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมๆกับปรบมือด้านละ1ครั้ง